ขอหัวหน่อยละกัน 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 Coda Shop เว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในประเทศลาว สะดวกว่องไวปลอดภัย มีบริการเติมเกมบ่ว่าจะเป็นเกม Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกหลวงหลาย สามารถเติมเกมด้วยตนเองอยู่ที่บ้านผ่านบัตรเติมเงินที่ให้บริการ สำหรับใครที่เติมเกมบ่เป็นสามารถเข้าไปเบิ่งวิธีการสอนเติมเกมได้ ส่วนลิงก์วิธีการสอนเติมเกมและลิงก์เว็บเกม ข้อยได้ปะไว้ในคำอธิบายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຊື້ໄອວໍໃໝ່ກັນກ່ອນວ່າ ຕ້ອງເຕີມອີກເທົ່າໃດເນາະ ໄອວໍໃໝ່ນີ້ຈະມາຮອດແຕ່ວັນທີ 23 ນະທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍວັນທີ 21 ອີກ 2 ມື້ເບິດເນາະທຸกคน ບອກເລີຍວ່າໜ້າຮັກ ເຕີມພຽງ 299 ເອງທຸກຄົນ ເຕີມພຽງ 299 ເອງເນາະ ໃຜທີ່ບໍ່ຮູ້ວິທີເຕີມເກມກໍສາມາດເຕີມໄດ້ທີ່ Coda Shop ນະທຸກຄົນເນາະ ເຕີມທີ່ Coda Shop ກໍໄດ້ນະທຸກຄົນ ພຽງແຕ່ 299 ເອງເນາະ ດຽວອ້າຍຈະເຕີມຜ່ານຕົວເກມແລ້ວເນາະ ມັນຈັ່ງໄວເນາະ ດຽວເຕີມມາເລີຍ ຈັງຫວະນີ້ຄລິກດຽວເท่านั้น ໄອວໍໃໝ່ມາ ຈັ່ງໃດ ຕູດເຂົ້າໃຫ້ ນີ້ມາວ່າເປັນໄອວໍຊິບະເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄ້າຍໆກັບຍີ່ປຸ່ນວ່ະ ນີ້ມີດອກຊາກຸຣະທາງເທິງເປັນສີບົວເນາະ ທາງລຸ່ມຈະເປັນແບບເປັນສີທະເລສີນ້ຳເນາະ ນີ້ມີກາເມກເອງທຸກຄົນ ແລ້ວກະໂຕຊິບະໃສ່ຊຸດກັອດຈິສີດຳທຸกคน อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ รีวิวสำหรับไอวอลทุกคน นี่ไอวอลไอวอลไอวอลชิบะชิบะชิบะ นี่อุ้ยเฮ้ยงามว่ะ เออเจ๋งดีเจ๋งดีเจ๋งดี อุ้ยสวยนะ นี่ไอวอลนี่แหละทุกคน เป็นไผที่ยังบ่ได้เนาะ ຮີບເຕີມເນາະ เฮาเติมผ่านโคดาช็อปเบิด 37,000 พอดีพอดีงามพอดีงามเนาะ ไอโอเกมเฮาลิ้นบ่ได้ลิ้นละมันค้าง เอ้า ฮู้วิธีแก้บ่ อันนี้อ้ายบ่ฮู้คือกัน ถ้าเกมค้างลบโหลดใหม่ มันอาจจะเป็นนำโปรแกรมเนาะ มันอาจจะเป็นนำโปรแกรมก็เป็นได้ ขอเปลี่ยนระเบิดก่อนทุกคน ระเบิด ระเบิดหยังดี โอ้ ระเบิดได้กระไดหนองเอ้ย โอ้ ระเบิดนี่งามๆนี่ ไอวอลใหม่ทุกคน ขอเปลี่ยนกระทะก่อน เปลี่ยนมาใส่กระทะเก่าทุกคน คาตานะเฮาจะใส่แบบซากุระบ่ เปลี่ยนเป็นตัวไฟดีกว่าทุกคน อ้ายรู้สึกเบื่อดาบนี่แล้วเนาะ มาเปลี่ยนเป็นตัวไฟนะ บ่ได้จับโดนละ ดาบไฟเฮารู้สึกว่าบ่ได้จับโดนเติบ โอเค เดี๋ยวเกมแรกอ้ายขอลงไปเล่นก่อน ตกแดงมาสามเทื่อนี่แล้วทุกคน <laughs> ขออย่าตายก็แล้วกัน อ้าว โดดแล้ว โอ้โห นี่มันจักตี้วะนี่ ประมาณ 2 ถึง 3 ตี้เนาะ ลงมาวงฟ้า วงฟ้าอยู่บ่อนนี่บ่มักเลยว่ะ มันแบบของน้อย แบบ ของมันค่อนข้างน้อยนะ โอ้โหเจอแต่ปืนฆ่าอะไรวะ โดดมาใหม่นะหนู เจอคน สวยนะสวยนะสวยนะ ฮู้จักตลาดสีไข่บ่ ฮู้ฮู้ฮู้ ว่าแล้วต้องมีคน <sighs> อยู่ทางเคนก็มีคน เดี๋ยวใจเย็น มา สุดตาย สุดตายหรือกูตายวะ มันเห็นไอ้ละ เฮ้ย ทางนี้ก็คือดักมัน แน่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  <laughs> เอาอะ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  วะ เฮ็ดหยังอยู่ มันบ่ยอมลงมาไอ้กะสิบ่ยอมขึ้นไป <laughs> ดอกหนึ่ง เอ้ยเจ็บเอ้ยเจ็บเอ้ยเอ้ยเจ็บเอ้ย เฮ้ยมีโตหลังมา เอามาตอนไหนวะ ป้าบ่ถึก What มาละ เอาตัวผู้หญิงกินนี่มันไปเสร็จแล้วฮัลโหล มันมีตัวผู้หญิงเดี๋ยว โอ้โหไอ้กะเฮ็ดใส่มันโพดมันบ่มีอย่างเลยนะทุกคนขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับตานี้เขาสิบ่ได้ที่หนึ่งอีกบ่วะนะมันคือมายากแท้ที่หนึ่งนี่เล่นนะไม่โอ้ไอเล่นคนเดียวเด้อขอไลค์รัวๆนะทุกคนขอบใจ50ดาวเด้อสมพรเด้อขอบใจหลายเย็บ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 จัดไป50โอ้โห จัดไปจัดไป
จัดไป
<coughs> จัดไปจัดไปจัดไปเปิดเลขห้องบ่ได้เปิดเนาะบ่ได้เปิด เล่นคนเดียวช่วงหัวแลง เดี๋ยวตอนแลงประมาณ8โมงจังเล่นเนาะคนเบิ่งทุกคนคิดว่าตานี้อ้ายสิได้ที่1บ่ถ้าคิดว่าอ้ายสิได้ที่1ให้เม้น1เนาะถ้าคิดว่าอ้ายบ่ได้ที่1ให้เม้น2เฮ้ยวงนำเฮาสวยแคมป์อยู่บ้านได้ทุกคนปัญหาคืออยู่บ้านมันสิมีบ่มันยามมันมีโตก่อนเฮาแล้วหั่นนะอ้ายสิดักพวกที่สิลอยน้ำมาเนาะเกินเม้น2เฮ้ยบ่ให้กำลังใจกันเลยเว้ยพวกนี้เหลือ7โตเหลือ7โตนี่เนี่ยน่าจะเหลือประมาณ2-3ตีน่าจะอยู่สะพานเนาะหรือว่าอาจจะอยู่ถึงป้อมก็เป็นได้ เอาว่าเหลือ6ตัวแล้วทุกคน เหลือ5ตัวที่ต้องจัดการ ชิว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 ใจเย็น ตอนนี้วงใกล้จะเริ่มบีบแล้ว เจอละ ซ้ำก็ทุกคนจะได้มีคนมาลาด ขอบใจ15ดาวเด้ออายุแขวงอย่างเนาะอายุคำม่วนเนาะ เอ้ยอายุเวียงจันทน์ เฮ้ยติดกระทะ
ไอแอควงจางโน่
ขอหัวหน่อยละกัน ขอหัวหน่อยละกันขอหัวหน่อยละกัน ขอหัวหน่อยละกัน นี่โอ้โหที่หนึ่งมาแล้วทุกคน เข้าใจสำหรับ15ดาวเด้อสายล้อมเนาะ